หลังจากที่เราซื้อบ้านจัดสรรกันเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่หลายคนคิดจะทำกันต่อก็คือการต่อเติมหลังคาที่จอดรถหรือว่าหลังบ้านค่ะ เพราะว่าการต่อเติมหลังคาแบบนี้นะคะ นอกจากจะช่วยเรื่องของกันแดดกันฝนให้รถหรือว่าพื้นที่หลังบ้านของเราแล้วนะคะ ก็ยังเป็นกันสาดให้แสงแดดเนี่ยไม่เข้าตัวบ้านเราโดยตรงด้วยค่ะ แต่ว่าการที่เราจะต่อเติมหลังคาแบบนี้นะคะ ปัจจุบันเนี่ยมีวัสดุให้เลือกค่อนข้างเยอะทีเดียวค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเนี่ยกำลังเล็งๆอยู่ว่าจะต่อเติมหลังคาบ้านแล้วต้องใช้วัสดุอะไรดี รวมไปถึงต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ Living Idea วันนี้มีคำตอบค่ะ สำหรับหน้าตาหลังคาค่ะ ก็มีให้เลือกหลายรูปแบบในการก่อสร้างนะคะ คุณผู้ชม แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเราจะเห็นอยู่ทั้งหมด สาม รูปแบบด้วยกันค่ะ แบบแรกก็คือการต่อเติมหลังคาโดยที่ไม่ต้องใช้เสานั่นเองค่ะวิธีนี้จะใช้การค้ำยันหรือลวดสลิงติดกับผนังบ้าน ซึ่งก็จะมีข้อจำกัดคือระยะที่ยื่นออกมานั้นสามารถทำได้ไม่มากค่ะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรกำลังดีค่ะ โดยข้อดีก็คือประหยัดงบประมาณนะคะ ไม่ต้องลงเสาเข็ม แล้วก็ทำให้พื้นที่จอดรถเนี่ยกว้างมากขึ้น เพราะว่าไม่มีเสามาบังนั่นเอง หรือจะเป็นรูปแบบผ้าใบก็สามารถติดตั้งง่าย ไม่ต้องใช้เสาเหมือนกัน รวมไปถึงยัง flexible ตรงที่สามารถเปิดปิดได้ด้วยค่ะ วิธีที่สองค่ะก็คือการฝากโครงหลังคาไว้กับรั้วบ้านแล้วก็ตัวบ้านค่ะ วิธีนี้นะคะเหมาะกับบ้านที่ถูกออกแบบโครงสร้างมาเผื่อกับการรับน้ำหนักส่วนต่อเติมในอนาคตค่ะ ซึ่งการทำรูปแบบนี้ก็ดีเลย เพราะว่าช่วยประหยัดงบประมาณการลงเสาเข็มเช่นเดียวกัน และทำให้บรรยากาศโครงการไปในทิศทางเดียวกัน แม้ว่าเราจะเลือกวัสดุมุงหลังคาที่ต่างกันค่ะ และรูปแบบสุดท้ายค่ะ ก็คือรูปแบบที่มีเสาเข็มเสาแล้วก็โครงหลังคาเหมือนบ้านที่อยู่ด้านหลังดานี่เองค่ะ สำหรับรูปแบบหลังคานี้นะคะ จะมีดีเทลที่เราต้องรู้แล้วก็เข้าใจกันอยู่ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของเสาเข็มค่ะคุณผู้ชมสำหรับเสาเข็มนะคะ จะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทด้วยกันค่ะ แบบแรกก็คือเสาเข็มสั้นหรือว่าเสาเข็มหกเหลี่ยมนะคะ เสาเข็มชนิดนี้ค่ะ ราคาจะไม่สูงเท่าไหร่นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงหกร้อย บาทต่อต้นนั่นเองค่ะ ข้อดีก็คือเรื่องของราคาไม่แพงใช่ไหมคะ แต่ว่าก็มีข้อจำกัดอยู่เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม ก็คือเรื่องของการทรุดตัวเนี่ยน่าจะมีโอกาสแน่นอนนะคะ เนื่องจากว่าเข็มเนี่ยมันจะลงไปไม่ถึงชั้นดินดานนะคะ แต่ว่าโอกาสในการทรุดตัวจะมากหรือว่าจะน้อยเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับรูปแบบดินของพื้นที่นั้นๆนะคะ ว่ามีความแน่นเท่าไหร่ค่ะ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมนะคะ อยากจะประหยัดงบประมาณโดยใช้เสาเข็มสั้นจริงๆเนี่ยก็สามารถทำได้นะคะ เพียงแต่ว่าจะต้องมีการแยกจอยโครงสร้างระหว่างเสาแล้วก็พื้นนั่นเองค่ะ รูปแบบที่สองค่ะก็คือเสาเข็มยาวค่ะ แต่เนื่องจากว่าลักษณะงานต่อเติมนะคะ เขาก็เลยจะปรับรูปแบบเสาเข็มยาวเนี่ยเป็นลักษณะของเสาไมโครพายค่ะ ซึ่งก็จะมีท่อนที่ขนาดค่อนข้างเล็กนะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตร แต่ว่าก็จะมีการตอกที่ยาวเรียงกันไปจนถึงชั้นดินดานค่ะ ซึ่งเสารูปแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้มีโอกาสในการทรุดตัวเนี่ยค่อนข้างน้อยทีเดียวนะคะ แต่ว่าราคาเนี่ยก็จะขยับขึ้นมาพอสมควรค่ะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไปจนถึง สองหมื่น บาทค่ะ สำหรับวัสดุมุงหลังคานะคะคุณผู้ชมเราจะเลือกแบบไหนดีค่ะจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีวัสดุในท้องตลาดค่อนข้างเยอะเลยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวดาจะขอยกวัสดุมุงหลังคาที่เขาค่อนข้างฮิตกันแล้วก็มาพูดถึงข้อดีข้อเสียกันค่ะ หลังคาแบบแรกนะคะก็คือกระเบื้องลอนคู่ค่ะหลังคาแบบนี้นะคะราคาเนี่ยจะไม่แพงค่ะแล้วก็ดูแลรักษาง่ายรวมไปถึงนะคะถ้าเกิดว่ามีแผ่นไหนที่เสียหายเนี่ยเราสามารถเลือกเปลี่ยนเฉพาะแผ่นได้ไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนทั้งแผงนะคะคุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งค่ะวัสดุของกระเบื้องลอนคู่เนี่ยเขาจะทำมาจากไฟเบอร์ซีเมนต์นะคะดังนั้นก็จะได้ในเรื่องของความแข็งแรงนะคะรวมไปถึงอายุการใช้งานที่ค่อนข้างยาวด้วยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าตอนฝนตกเนี่ยเสียงก็ดังไม่มากด้วยค่ะส่วนข้อเสียเนี่ยก็มีอยู่เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมอย่างแรกเลยก็คือน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะคะดังนั้นโครงสร้างของหลังคาจึงต้องแข็งแรงมากส่วนหนึ่งรวมถึงมักจะเกิดปัญหารั่วซึมผ่านรอยต่อได้ง่ายจึงต้องคอยปิดจุดรั่วต่างๆค่ะและบางคนอาจจะไม่ชอบเพราะว่าเรื่องของความสวยงามได้ค่ะส่วนเรื่องของราคารวมค่าแรงและก็โครงหลังคาแล้วนะคะจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตารางเมตรค่ะ หลังคาแบบที่สองนะคะก็คือหลังคาโพลีคาร์บอเนตค่ะคุณผู้ชมหลังคาแบบนี้นะคะเขาทำมาจากเม็ดพลาสติกค่ะดังนั้นเนี่ยก็จะมีน้ำหนักค่อนข้างเบานะคะแล้วก็โปร่งแสงรวมไปถึงเรายังสามารถดัดโค้งได้ด้วยค่ะเหมาะกับคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบทำกันศาสตร์หรือว่าหลังคาทรงโค้งนะคะสุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่องของราคาค่ะเพราะว่าหลังคาโพลีคาร์บอเนตเนี่ยราคาต่อตารางเมตรไม่สูงมากค่ะส่วนข้อเสียนะคะก็คือเรื่องของอายุการใช้งานที่ไม่นานมากค่ะส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่ประมาณห้าปีก็ควรที่จะต้องเปลี่ยนแล้วนะคะเพราะเมื่อเจอความร้อนเนี่ยเขาจะมีการขยายตัวค่อนข้างสูงแล้วก็หดตัวลงเมื่ออุณหภูมิลดลงนะคะซึ่งก็จะส่งผลต่อความแข็งแรงของวัสดุที่อาจจะเกิดการเปราะแตกได้ง่ายค่ะและเมื่อเกิดรอยร้าวหรือช่องว่างภายในเนี่ยก็จะมีฝุ่นและก็คราบตะไคร่เข้าไปสะสมทำให้เกิดความสกปรกไม่สามารถทำความสะอาดจากภายนอกได้นะคะและหากหลังคาเกิดความเสียหายบางจุดนะคะก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งผืนค่ะส่วนของราคาของหลังคาโพลีคาร์บอเนตนี้นะคะรวมค่าแรงและโครงหลังคาแล้วจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อตารางเมตรค่ะ ถัดมานะคะคือหลังคาเมทัลชีตค่ะคุณผู้ชมหลังคาชนิดนี้นะคะเขาจะทำมาจากเหล็กค่ะที่มีการรีดจนบางแล้วก็เป็นผืนยาวนะคะดังนั้นเนี่ยก็จะช่วยลดปัญหาเรื่องของรอยรั่วซึมตามรอยต่อของหลังคาต่างๆค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของมีสีสันให้เลือกเยอะน้ำหนักเบารวมไปถึงราคาไม่แพงอีกด้วยค่ะข้อเสียของหลังคาชนิดนี้นะคะด้วยความที่เป็นเหล็กเนี่ยจึงมีการกักเก็บแล้วก็แผ่รังสีความร้อนได้ค่อนข้างเยอะกว่าวัสดุชนิดอื่นค่ะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะมีการติดฉนวนกันความร้อนเพิ่มนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะมักจะเกิดเสียงดังเวลาที่มีฝนตกค่ะและก็ความบางของเหล็กเมื่อผ่านระยะเวลานานๆเนี่ยจะเกิดการชำรุดแล้วก็ผิดรูปได้ง่ายค่ะแต่ก็สามารถเปลี่ยนได้ไม่ยากเช่นเดียวกันสำหรับราคาของเมทัลชีตนะคะรวมค่าแรงแล้วก็โครงหลังคาแล้วจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อตารางเมตรค่ะ ถัดมานะคะก็คือหลังคาไวนิลค่ะ หลังคาไวนิลนี้นะคะ เขาจะทำมาจากวัสดุ ยู พี วี ซี ซึ่งก็จะเป็นพลาสติกที่มีคุณภาพค่อนข้างสูงนะคะ การยืดหดตัวเนี่ยของวัสดุจะต่ำค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็จะทำให้อายุการใช้งานของหลังคาเนี่ยมีมากขึ้นค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็จะมีการการันตีกันอยู่ที่ สิบห้า ปีนั่นเองนะคะ อีกคุณสมบัติหนึ่งค่ะคุณผู้ชมก็คือเรื่องของการดูดซับเสียงได้ดีค่ะ ดังนั้นเวลาที่ฝนตกหนักๆนะคะ เสียงก็จะไม่ดังไปรบกวนการพักผ่อนของเราด้วยค่ะ ข้อเสียนะคะก็คือเรื่องของราคาที่ค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับวัสดุอื่นๆนะคะ แล้วก็เกิดริ้วรอยได้ง่ายค่ะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ เมื่อใช้งานไปในระยะเวลานานๆเนี่ยสีของวัสดุจะเหลืองขึ้นนะคะ และตอนนี้ค่ะก็ยังไม่มีสีอื่นให้เลือกนอกจากสีขาวค่ะ ส่วนราคารวมค่าแรงแล้วก็โครงหลังคาแล้วนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันหกร้อย บาทต่อตารางเมตรค่ะและหลังคาชนิดสุดท้ายค่ะ ก็คือหลังคาไฟเบอร์กลาสค่ะคุณผู้ชม หลังคาชนิดนี้นะคะ เขาทำมาจากเส้นใยแก้วนะคะ คุณสมบัติของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะกึ่งโปร่งแสงค่ะ ก็คือแสงเนี่ยสามารถเข้ามาได้บางส่วนนะคะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในปริมาณที่ร้อนจนเกินไปค่ะ เพราะว่าด้านบนส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะมีการเคลือบสารกัน ยู วี ให้ค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ นอกจากจะกันแสง ยู วี ได้บางส่วนนะคะ ก็ยังสามารถยืดอายุการใช้งานของหลังคาไปได้ด้วยค่ะอีกคุณสมบัติหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องของความยืดหยุ่นค่ะ เพราะว่าหลังคาชนิดนี้นะคะ สามารถดัดเป็นทรงโค้งได้ด้วย ข้อเสียของหลังคาชนิดนี้นะคะ ก็คือมีราคาค่อนข้างสูงค่ะ และเวลาฝนตกหนักๆเนี่ยอาจจะมีเสียงดังรบกวนอยู่บ้าง อีกทั้งเวลาใช้งานไปนานๆนะคะ สีก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างไปตามกาลเวลาค่ะ ส่วนราคารวมค่าแรงแล้วก็โครงหลังคาแล้วนะคะ จะอยู่ที่ราวๆ สองพันสี่ร้อย บาท ไปจนถึง สามพัน บาทต่อตารางเมตรค่ะ หลังจากที่เรารู้วัสดุของหลังคากันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาคำนวณเงินกันค่ะ ว่าจะต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ในการต่อเติมค่ะ จากตารางนะคะ คุณผู้ชมดาได้สรุปราคาของแต่ละวัสดุหลังคามาให้แล้วนะคะ หากคุณผู้ชมอยากจะใช้วัสดุแบบไหนก็สามารถนำราคาของวัสดุนั้นๆมาคูณกับพื้นที่หลังคาที่เราต้องการต่อเติมได้เลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะทำหลังคารูปแบบแรกที่ไม่ใช้เสานะคะ ก็สามารถคำนวณเฉพาะพื้นที่ของหลังคาได้เลยค่ะ เช่นพื้นที่ของหลังคาของเรานะคะ อยู่ที่ ห้าคูณสอง เมตรนะคะ แล้วก็อยากจะเลือกวัสดุของหลังคาเป็นโพลีคาร์บอเนตซึ่งราคาต่อตารางเมตรเนี่ยจะอยู่ราวๆ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ เอามาคูณกันนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนค่ะ เลือกแบบหลังคาแบบที่สามนะคะ ที่มีเสาแล้วก็เสาเข็มก็อย่าลืมบวกค่าเสาเข็มเพิ่มด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆสามารถตัดสินใจเลือกวัสดุมุงหลังคา และเตรียมงบประมาณในการต่อเติมกันได้ค่ะ